ก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับศุกร์สัปดาห์สุดสัปดาห์นะครับผม วันศุกร์ที่ 25 นะครับผมเดือน 7 2568 นะครับกรกฎาคมนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอาแนวทางนะครับเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แถมด้วย ฮานอยนะครับตามนอยทั้ง 3 รอบพิเศษปกติและ VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ยังคงย้ำเตือนนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับตัวเลขที่ได้มานะครับก็ได้มาจาก สถิติและความน่าจะเป็นจากสูตรนะครับที่ผมคำนวณมาให้ทุกคนนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีเข้ามีหลุดได้เสมอนะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการ รับชมข้อมูลนะครับใครชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะก็ ทางช่องนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันนะครับผมให้ทุกคนใช้ วิจารณญาณนะครับผมแล้วก็เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปดูลาวพัฒนานะครับผมให้ดู แนวทางฮานอยก่อนนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ฮานอยเด่น2ตัว2กับ0นะครับผม2กับ0นะครับวิ่งรูด2วิ่งรูด0 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็จับคู่ให้นะครับผมนะตัวที่ผมคัดออกมาให้คือนะครับ27 28 29 07 08 09แล้วก็กัน17 18 19นะครับผมนะ27 28 29 07 08 09กันไว้ครับ17 18 19นะครับ3ตัว5 2 7 6 0 9 0 1 7นะครับนี่คือ ฮานอยนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดวินให้นะครับชุดวินก็ แคปตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปชุดวินนะครับผมชุดวินฮานอยครับ ชุดวินเลขนะครับวินเลขก็มี0 1 2 9 8 7 0 1 2 9 8 7ครับใครชอบในชุดวินก็เอา6ตัวนี้ไปจับวินกันนะครับผมนะ ไปจับวินกันอย่าลืมติดรูดนะครับผมรูด2กับ0นะครับ รูด2ตัวนี้ครับ2กับ0นะครับต่อไปนะครับผม ต่อไปแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันนี้ครับวันศุกร์ที่25กรกฎาคมนะครับ68เดือน7นะครับผมนะ เด่น2ตัว8กับ2นะครับ เด่น2ตัวที่ทำได้นะครับที่คำนวณออกมาได้คือ8กับ2นะครับ นะวิ่งรูด8วิ่งรูด2นะครับอย่าลืมติดวิ่งติดรูดไว้ด้วยนะครับ8กับ2นะครับ นะ สำหรับชุด 2 ตัวนะครับที่ผมคัดออกมาให้นะครับผมนะจากสูตรที่ผมคำนวณออกมาแล้วก็คัดออกมาให้มีอยู่ 6 ชุด 81 85 89 21 25 29 นะครับ 6 ชุดนี้ที่ผมคัดออกมาให้นะครับ 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัว 5 8 9 0 2 1 นะครับ 5 8 9 0 2 1 นะครับก็จะมีชุดวินให้เหมือนเดิมนะครับผมนะแคปชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากจะไปรับแนวทางในกลุ่มนะครับก็สามารถทักไลน์มาครับ 20031352 นะครับทักมาได้เลยนะครับ มาขอเข้ากลุ่มเพื่อรับแนวทางอยู่ในห้องไลน์กันได้นะครับผมนะ บางท่านไม่มีเวลาที่จะดูทางช่อง YouTube นะครับ อยากจะเข้าไปรับแนวทางก็ทักมาได้เลยนะครับ 20031352 นะครับ ไปดูไปรับชมแนวทางกันได้อยู่ในห้องไลน์เนาะนะครับผม อ้าวต่อไปนะครับชุดวิน นี่คือชุดวินเลขนะครับผม 6 ตัว 892 051 892 051 นะครับผม เอา 6 ตัวนี้ไปจับวินนะครับผมนะงวดที่ผ่านมา ใครที่ ได้ดูก็คงจะปังกันอยู่นะครับ นี่คือชุดวินนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดที่ผมคัดออกมาให้นะครับทีเด็ด 6 ชุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะถูกผิดไม่ว่ากันครับแล้วแต่ใครชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบ ที่ผมคำนวณออกมาก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านนะครับผมเนาะดูไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนปังๆนะครับเจอกันในคลิปต่อไป เฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ